ผมต้องไปช่วยทีมผมไม่อยากจะเป็นทีมสุดท้าย
ไปไป
กอล์ฟมา ไอ้กอล์ฟ
ขึ้นไม่ได้ขึ้น
กอล์ฟว่ายมาทางนี้แค่ว่ายมาว่ายมาอย่างเดียว
สู้ไม่ได้แล้วเว้ย
กอล์ฟว่ายมาทางนี้ พวกเขาจะมาแล้ว
เฮ้ยไปไปแล้วก๊อฟขึ้นมา เราเรา tag team tag team tag team ไปไปไปก่อนเลยผมรออยู่นี่ไป ไปรับก๊อฟ
ไปที่น้องแพร ขอบคุณครับ สายอย่างเดียวสายสาย สาย ขวา ขวาสองสามขวาขวาอย่างเดียวขวาอย่างเดียว เห็นตัวไปเลย ผมเข้ามาแล้วขึ้นก่อนขึ้นก่อน ไปก่อน เอาหนึ่งหนึ่ง ผมเข้ามาแล้วมานั่งดีๆไป ซ้ายอย่างเดียว ซ้าย ซ้ายขวาผมเข้ามาแล้ว ไม่อยากโดนทีม โอ้ย อ่า สุดยอด จับจับก่อน เดี๋ยวขึ้นก่อน
ลง ลงไปแล้วขึ้นไม่ได้เลย ลงไปเลยขึ้นไม่ได้
โอ้ก็ ถ้าคุณขึ้นได้เราชนะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้ เราไม่ใช่ทีมสุดท้าย ถ้าก็ว่านายไม่ช่วยเมื่อกี้ ไม่รู้เราจะอยู่ที่ไหนแล้วขอบคุณมากนะนายกับบอยที่ที่ช่วย
โคตรเหนื่อย
โอ้
เป็นไงนักมวยโอ้เหนื่อยดิไปกลับอ่ะเกือบสองรอบ speed ตามพี่ก๊อฟมาแซงพี่ก๊อฟกลับไปหาก๊อฟอีก
โอ้ โอ้
ได้เลย
ถ้าถ้ากอล์ฟขึ้นเรือได้ยังไงเราโคตรเร็ว
ไม่ ไอ้สองคนนั้นอ่ะมันตั้งใจให้เราแพ้มันพุ่งมาหาชนมาหาผมเลย
พวกดังนั้นเขาพยายามเอานายแต่นายเร็วเกินไป เดี๋ยวบอกนะแผนของเราที่จะโจมตีภูเขาตั้งแต่แรกโคตรสำเร็จ โจมตีคว่ำและและก็ พอมันคว่ำนะผมหยิบไพ่ทั้งสามอันโยนไปไกลๆ
เชื่อไหมพี่คิดผิดถ้าเกิดให้พี่ก๊อฟลงแล้วพี่เนทไปน่ะถึงทั้งนานแล้ว
อ่าแต่
ถ้าพี่ก๊อฟลงไม่มีทางถึงเรือเรา
นั่นแหละถ้ากอล์ฟลงกลัวว่า
ก็ลงตรงนั้นอ่ะ
ไม่โดนพวกคุณคือโคตรสำเร็จนอกจากว่าขึ้นเรือไม่ได้ เออทีมนั้นมาแล้ว ทีมสุดท้ายมาแล้ว
จากนี้เออ
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
บอกให้จุ่มลึกๆจุ่มลึกๆ
พี่จุ่มไม้เข้าไปลึกถ้าจุ่มลึกเนี่ยมันไม่ไป
ไม่มีใครแกล้งเขาเลยนะ
พายวนไปวนมา
ไม่มีใครแกล้งเลยนะ
เออไม่มี
ไม่มีใครแกล้งทีมนั้นเลยนะ
ไม่มีใครโจมตีอะไรเลย
แต่ว่าเขาออกมาเขาคิดว่าไปทางนู้นไปทางนู้นเลย
<laughs> นี่กอบตาย
เหนื่อยจริง
บอกเลยว่า ถ้าถ้าผมไม่ได้ซ้อมมวยกับโค้ชนายนะ ไม่มีแรงพายได้ขนาดเนี้ย
กูจะเบือนกอบเลย
ผมสัญญาว่าต่อไปนี้ทุกเย็น
ผมจะไปกินหมูกระทะ
ผม ผมจะกินเหมือนเดิม
แต่ทีนี้แหละ
สองคนนี้ไม่ค่อยเหนื่อยเลยนะ
โอ้โห
เป็นไรถึงมาถึงแพ้ล่ะเพียวไม่รู้จักคำว่าชนะเลยนะเราอ่ะ
โอ้ยแพ้ทำไมเพียว
แพ้เป็นพระชนะเป็นไหม พี่เช้าไม่ฟังกูเลย
เอ้ย
ช้าป่ะ พี่ช้าทำไมไม่พักเราไม่ฟังเลย
อะไร อะไร มึงนั่นแหละ
เราเราคุยกันว่าอะไรเราคุยกันว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวพี่อ่ะกำลังส่งอ่ะเดี๋ยวอยู่ที่เพียวนะหรือพี่อ่ะบังคับทิศทางนี่นั่นเราอ่ะพายลึกๆนะจุ่มไปลึกๆเลยแล้วค่อยๆพายไม่งั้นเราจะเหนื่อย
พี่จุ่มไม้เข้าไปลึกถ้าจุ่มลึกเนี่ยมันไม่ไป
ดูพี่ดิเตะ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 ไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็วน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 
เอ้ ยพร้อม
มันบอกซ้ายซ้ายกูก็ซ้าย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 แล้วมันไม่บอกขวากูก็ซ้ายอย่างเดียวมันก็วนหมุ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 นอยู่นั่นแหละ
ก็ ก็ให้พายซ้ายอย่างเดียวไงเพราะเรือเรามาทางนี้มันทางนี้เกินก็พายซ้ายแล้วก็ปรับ
เนี่ย เนี่ยมันก็วน
เอ
มาทางนี้
ตก้ลงเพราะใครเพราะใครสองคน
ย
พี่ช้าอ่ะ
นี้
มันนั่นแหละมันสั่งการมั่ว
ไม่ฟัง พี่เดี๋ยวเคยเล่นอันนี้มาเซียนมาก
อ่ามึงเล่นเรือใบมึงไม่ได้เล่นเรือนี้
พี่หยุดหยุดดีกว่าดีกว่า
แล้วทีมชนะมีอะไรมีมีอะไรไหม
เราเราชนะสี่คน
เออ
แต่รู้สึกว่าเขาจะทะเลาะกันหนัก ให้เขาทีมกันเองดีกว่าไหม
เฮ้ย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
สปาร์ตันกันเองดีกว่า
ทีมเล่นอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ทีมกันเองดีกว่า
เออ
โอ้ย
เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะ
ได้หมดกับพี่อ่ะ
มึงก็มึงมึงสั่งมั่ว
ให้เขาจัดการกันเอง
เออ
พี่ซ้ายซ้ายซ้าย
ไปไป
ใช่ก็ให้ซ้ายอย่างเดียว
แล้วไม่สั่งขวาบ้างล่ะ
ไม่ยังไม่ฝั่งมันยังไม่มามันยังหมุนไม่ได้รอบใช่ไหม
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่ไม่เดี๋ยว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 ไอ้นี่บอกซ้ายซ้ายซ้ายใช่ไหมอันนั้นขวาขวาขวา
ไม่ใช่
เออทำไมไม่ตรง
ไอ้มึง มึงถีบตีนซ้ายแล้วนะถีบตีนขวาแล้วกัน
เออ
สั่งซ้ายกูก็ซ้ายอย่างเดียวพอซ้ายปุ๊บอ้าวแรงวงเป็นวงกลมเลยสองสามรอบหมุนอยู่
โอเค มาจัดการลงโทษกันเองลงโทษกัน
ไม่ฟังว่าหลังฟังบ้าง
ฟังแล้วฟังจนวนเป็นวงกลม
ไม่ฟังฟังแล้วก็ทำตามไม่ใช่ไม่ใช่ฟังเฉยๆ
เอ้ยมา
เอาใครก่อนใครก่อนใครก่อน
ไปก่อน
เอาเดี๋ยวเป็นครูสอนลงไปก่อนเลย
ให้ใครก่อน
เออเพียวพร้อมแล้วเพียวก็อยู่ตรงนี้แหละ
มาสั่งการไม่รู้เรื่อง
โอ้ยขวดจะแห้งเลยนะ
เหรอ
นี่เขาเป็นพี่เขาหลังฟังเขานี่เขาเป็นพี่แก่สุดแล้วในทีมอ่ะ
แค่สูตร
เคยชนะเกมอะไรบ้างไหมมึงฟังเขา
อายุ
นี่ดูดูเอาแค่ลงเรือนะอย่าไปสตาร์ทเป่านกหวีดปี๊ดปุ๊บลงน้ำก่อนเพื่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โต๊ะ
ไม่ต้องพูดเยอะมึง ก็บไว้เดี๋ยวกลางคืนเล่นแม่งเลย Salmon Challenge นะ
ชอบอยู่ตรงนี้เอง
ได้ยินนะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้
ไป
ตอนนี้ผมปรับกล้องเป็น slow motion ด้วย
เออจะได้สวย
ไอ้ไอ้ผมอยู่ข้างหลังชาร์ปดีกว่า หันหน้ามาเพียว
โอ้โหหลังลงเลย
original original
This is Sparta ของแท้
จุกมีจุกเลยนะ
แล้วหน้ามันเหมือนไอ้คนดำที่โดนถีบไปเลย ในหนังอ่ะแต่แค่ผมยาวแค่นั้นเอง
เออคนละที่ให้มันโดนแล้วมันโดนอกโดนท้องนี่อ้วกนะ
นี่แหละที่มึงสมควรโดนมึงสั่งแต่ซ้ายมึงไม่สั่งขวา ไม่สั่งขวา สั่งขวาบ้าง
เดียว แหวนหายอีกแล้ว
เมื่อกี้มันจับตีน
สะใจไหม
นี่แหละมึงต้องสั่งขวาบ้างสั่งแต่ซ้ายซ้ายซ้ายไม่มีขวาเลย
โอ้แล้วผมก็จะแห้ง ได้ได้มา มา ลีโอ้ยเหี้ยสบายมาก โคตรเจ็บหลังเลยพี่บอกเลยไม่เพียวไม่ต้องมาจับมือ
เราเป็นพี่น้องกัน
ไม่พี่
เรา
ครับเข้าที่
ล้อเล่นอ่ะเมื่อกี้
โอ้โห
เมื่อกี้ล้อเล่นอ่ะ
เอาเลยเพียว
เพียว
ยกมือไหว้ก่อนนะ
อ่ะ
ถ้าพี่ลงก่อนนะอีกรอบนึงนะ
ทำไม
ถ้าแบบปีนยังไม่ถึงอ่ะพี่อีกรอบนึงนะ
โอ้ดูมันทำได้ เดี๋ยวโอ้ยตื่นเต้นจริง
เอาเลยเพียว
โอ้ยบอกว่าหลังพูดอะไรก็ฟังบ้าง
คนสูง
บางทีนะเกิดทีหลังเยอะแต่ความรู้เยอะกว่า
น้องการ
พี่ไม่ไม่ใช่นะ
พี่ไม่ได้พูดจบเลย
เปียวกูเหรอสะใจเกินสะใจเกิน
เมื่อกี้พี่ชายจะพูดอะไร
กูยังไม่ทันพูดจบเลยจำไม่ได้แล้วตอนนี้
ไอ้สมไอ้สมกับที่รอผมแห้งสองชั่วโมงเดี๋ยวคืนนี้ฮะเรายังเหลือ Salmon Challenge เดี๋ยวเรารอให้พี่ชาแบบอาบน้ำเรียบร้อยกันเดี๋ยวเราใส่เขาตอนอาบน้ำเสร็จ ใจร้าย ได้หรอก
สนุกไหมนายคุณทำให้กล้องเปียก
ก็เพียบเลย
เออ ไม่เป็นไร
มันถึงนั่นเลยน้ำหรือว่า
ใช่ ไม่เป็นไรน้ำจืดไม่มีปัญหา ไม่รู้กูกันโดดอะไรก็โดดก็แค่โดดธรรมดาทำไมต้องดูตีลังกาอะไรเท่
เออตีลังกาลงไป
ๆไม่ต้องตีลังกา
ไฟสตาร์
เฮ้ยผมมีไอเดีย เราดูว่าใครสามารถทำให้ splash ใหญ่ที่สุดไหม
แล้วใครแพ้โดนอะไรอ่ะ
ไม่แพ้ไม่ไม่มีอะไรแค่ใครสามารถทำให้น้ำกระเด็นใหญ่ใหญ่ที่สุด
อ่าเริ่มคนแรก
ว่า
ถ้าเกิดพี่เอ็มมาก็เต็มเต็ม
เออ โอ้ ผมไม่อ้วนเท่าพวกคุณเลยไม่เกี่ยว
พอพอเลิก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 พอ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 ไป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 กลับกลับกลับ ไปไปเลิกเลิกเลิก
โชว์ความเทพเสียพวกคุณ โดดเล่นน้ำเสร็จแล้วพายเรือโคตรเหนื่อยผมคิดว่าทุกคนอาจจะพักรอให้ข้าวเย็นมานะครับถึงแม้ว่ามันดูไม่เหมือนเย็นนะมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เช้าทั้งวันแล้วมันใกล้จะถึงเวลามืดแล้วนะครับก็ กินข้าวเย็นแล้วเรามีเกมสนุกที่เราจะเล่นคืนนี้นะครับและจำไว้มีแต่แค่คนเดียวที่เล่น Salmon Challenge แล้วฉะนั้นไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นคืนนี้ <laughs> รอดูที่เพียวฟอร์มเดี๋ยวคืนนี้ฮะเรายังเหลือ Salmon Challenge เดี๋ยวเรารอให้พี่ชาแบบอาบน้ำเรียบร้อยกันแล้วเราใส่เขาตอนอาบน้ำเสร็จ โอเคเต็มที่ไปนอนก่อน ตรงนี้นะครับฝนตกเลย ตกเต็มที่เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้ พักผ่อนนี่แหละฝนตกเลยนะครับ
สบาย
เฮ้ยแต่บรรยากาศโคตรสบายเลยตอนนี้เราก็พักผ่อนและรออาหารเย็นเลยนะครับ สบายเลยบอกนะยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาตัวรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงรอบนี้สนุกดีสบายแต่ก็ โคตรมันเลย โอ้
มื้อเย็นมื้อเย็นมื้อเย็นครับเหนื่อยมาก
วันนี้แตกอะรูดไปรูดไป
ไอพี่ยงโจกไข่แดงตลอด
นี่เราจะกินข้าวผัด แล้วก็
ไข่ดาว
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 ไม่ใช่ไข่ดาว
ไข่ดาว เอาคุณเป็นฝรั่งคุณต้องพูดว่าไข่ดาวเนี่ย
ไข่ดาวไข่ดาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีคำถาม
ว่า
อันนี้เรียกว่าอะไร
น้ำปลาพริก
พริกน้ำปลา
เรียกอะไรก็เรียกไปเถอะ
เออทุกคนขอให้กินอร่อยเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเย็นเนาะ
แห้งเลย
เฮ้ย นายทำอะไรครับ
ชักเบ้าครับ
คุณชักอะไรชักว่าวบ้า
นวดนวดเบ้านวดนวดอย่าอย่าดูเล่าวนเห็นไหม
โอ้โหแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เบ้า
เฮ้ยเห็นแล้ว
เห็นเราขึ้นอีกขึ้นอีกโอ้
โอ้โคตรไกลเลยนะ นี่นายชักว่าวเลย
ชักโคตรเก่งอะบอกไว้ก่อนแต่ตอนเด็กน้อยหัดชักเบ้าเลยโอ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พูดโอ้พูดชมตัวเองไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยชักเลยมีใครอยากจะชักว่าวไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ย
เฮ้ย
ชักว่าว
เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเข้าน้ำก่อน
ไม่ใช่ตลกช่วยนายชักกับนายสิ
อ้าว
ไหนนายชักให้ดูดิ
เดี๋ยวฉันให้ดูดิทำไง
อะไรครับนายชักยังไง
มันจะตกแล้ว
หมุนดิหมุนอย่างนั้นมันก็พันดิ หมุนเข้าหมุนเข้าล่วงแล้วล่วงแล้ว
ไอ้ไอ้มันกำลังตก
ปล่อยปล่อยปล่อยมีรักษามีรักษา มีรักษาอ่าเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยได้เลย
เออ
ตกใจ
เฮ้ยแต่ก่อนเป็นก่อนเป็นนักมวยนี่คือชักว่าวอย่างเดียวเลยเหรอชักว่าวชักว่าว
โอ้ หาดเช้าแบบว่าเห็นเบ้าปุ๊บชักเลย
ชักเช้าชักเย็นเลยป่ะ
ชักเย็นแล้วปล่อยลงเช้า
อ๋อ
เออ
เอาไว้ข้างบนเลยเหรออ๋อ
ค้างค้างเลย
ค้างเลย
ปิดลมบนเลยอย่างเดียวเลยเสียงตู้รูรูรู
ครับ
ฮะ
ทำอะไรครับ
เป่าผมครับ อาบน้ำเรียบร้อยเป่าผมนี่ไงไม่มีอะไร
บ้าละ แป๊บนึงแป๊บนึงผมขอเข้านะ โอ้ล็อกประตูด้วย
มันไม่ล็อกมันเปิด
อ้าว
เป่าผมอยู่
อ๋อ อาบน้ำสบายไหม
สบายมากน้ำเย็นเจี๊ยบเลย
เหรอ
โอ้สบาย อะไรอะ ถ่ายทำไม
รู้ไหมผมยังไม่ได้ใช้ Seven Challenge
แล้ว
แต่ผมเพิ่งอาบเสร็จ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเราควรจะใช้อะไรดีนะ
จะมาใช้อะไรตอนนี้
ว่าสระผมหรือเปล่า
สระผมฟอกสบู่เรียบร้อยล้างหน้าแปรงฟัน โฟมอะไรเรียบร้อย
เอ้ย
น้ำมันเย็นมากนะรู้ไหมน้ำเย็นเจี๊ยบเลย